โอ้ยพี่น้อง เห็ดอีหยังเนาะเห็ดเห็ดเอ่อ เห็ดไข่อีหยังนะหนูเคยเห็นเขาไปเก็บกันอยู่ คล้ายกันเลยเนี่ยจ้ะเบิ่งดอกมัน เนี่ย แม่นอีหลีเนี่ย อืมเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บ เห็นเขาไปเก็บเนาะจ้ะ เบิ่งโอ้ยดอกมันดอกมัน อืม เบิ่ง เนี่ย คือกันเลยอ่ะ ไปเก็บหน่อยใส่ถุงใส่ถุง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง มันอยู่เป็นกระจุ่มกระจุ่มเนี่ย โอ้ย มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ มาเก็บเห็ดเนาะจ้ะ กินได้หรือเปล่าบ่จัก เก็บไปก่อน แต่ก็บ่กล้ากินเนาะจ้ะ แต่มาเก็บเห็ดเนาะจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งงามงาม โอ้ย งามงามงามจ้ะงาม เหลืองอลาม เห็ดหยังนะหนู เบิ่งเขาเก็บกันอยู่ ลืมชื่อแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งคล้ายกันเลย คือกันเลยเนาะจ้ะ งาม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 อีหลีจ้ะ อืมถ่ายใกล้ๆ เอวามาทำนี้ใส่ถุงก่อน เบิ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันอยู่เป็นกระจุ่ม อุ้ย มีหอยทาก นำ ตกใจเบิด <laughs> อืม อุ้ย เป็นกระจุ่มกระจุ่มเก็บเก็บ เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย นี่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  มันเริ่มมานี่แล้วเนาะจ้ะเบิ่งมันเริ่ม เราต้องเก็บก่อนมันเฒ่าเนาะจ้ะเบิ่ง งามงามจ้ะงาม อืมมันอยู่เป็นจุ่ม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 อุ้ย เห็นเขาไปเก็บกัน เนาะจ้ะ มาเก็บ น้ำหมูแล้วเนี่ย อันนี้มันเริ่มเฒ่าปล่อยไว้นี่เนาะจ้ะไว้เป็นเชื้อมันเนาะจ้ะ เห็ดอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า มาหาเห็ดอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้ โอ้ย เบิ่งเบิ่งเห็ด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  อืม ขาวจุนพุน อืม ต้นงามเนาะจ้ะใส่ถุง ลูกสาว ซอยเนาะจ้ะใส่ถุงใส่ถุงไว้เนาะจ้ะ อีกแล้วจ้า เห็ดจ้ะพี่น้องจ้า เห็ดจ้า อืม พี่น้องจ้าเห็ดเต็มเลยจ้าเห็ดในป่าสนเนาะจ้ะเนี่ย เป็นกระจุ่มกระจุ่มกระจุ่มเป็นพวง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 เลยจ้ะเนี่ย อื้อหือเยอะมากๆเลยจ้ะเยอะมากๆเลยเบิ่งอันนี้ อุ้ย เบิ่งมันยาวมาพี่เนาะจ้ะตามต้นสด แป๊บนึง โอ้ยยาวไปพุ่น เยอะมากเลยอ่ะ พาเก็บพาเก็บเนาะจ้ะ เอวาแบกบิ เบิ่ง อุ้ยเห็ดเห็ดเห็ดเนาะจ้ะ no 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 เอวาแบกแบก โอ้ยนี่นี่เฮียเอวา no no don't touch it นะ เห็ดกับต้นสนเนาะจ้ะ เอาถุงเอาหยังมาพร้อมเนาะจ้ะเบิ่ง มันเป็นกระจุ่มกระจุ่มพวงๆเลยเบิ่งนี่ อืม เห็ดหยังเนาะพี่น้องจ้ะ Where big bag get a big bag Where big bag อุ้ยพี่น้องเอ๋ยมักมักในการเก็บเห็ดเนาะจ้ะ เป็นพวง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 เลยเนี่ย เบิ่ง เบิ่ง บ้านเฮาก็สิประมาณเห็ดขอนเนาะจ้ะ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเนาะจ้ะเบิ่งอู้เป็นจุ่มจุ่ม เป็นกระจุ่มกระจุ่ม เบิ่งมันออกมาเป็นพวงๆเลย พี่น้องเอ๋ยเบิ่ง โอ้ยเนาะ โอ้ยตาอ่อนซ้อนเลยจ้ะ เต็มเลยพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเต็มเลยนะ เก็บกระต้นมาเนาะ ต้นสนเนาะจ้ะเนี่ย ป่าสนเบิ่งมันออกกระต้นมันเลยน่ะ เป็นจุ่มๆนะจ๊ะจุ่มๆจุ่มๆเลยจ้ะ อุ้ยเบิ่ง เห็ดหยังเนาะจ้ะไป เต็มเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เต็มเลยเบิ่ง เบิ่งค่ะ โอ้ยคุณเก็บมวนๆจ้ะรวบเอารวบเอาจ้ะเบิ่ง รวบเอารวบเอาเลยเบิ่ง นะเก็บมวนมวนคือหยังเนาะจ้ะเบิ่ง อุ้ สุดยอด อืมฟันเห็ดขอนเนาะจ้ะ
The mushroom.
เบิ่งเห็ดมันหมกป่าจ้ะเห็ดหมกป่า เห็ดหมกป่าจ้ะพี่น้องเอ้ยเห็ดหมกป่าเนาะจ้ะเบิ่ง โอ้ยขาดซ้ำ อืม เห็ดหมกป่าจ้า ใส่ถุงใส่ถุง ลูกสาวลูกสาวซอยใส่ถุงเนาะจ้ะ อืม แล้วจ้าพี่น้องจ้าอีกแล้วจ้า เห็ดเห็ดเห็ดนี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้นะสิเถาแล้วเถาแล้วเนาะจ้ะ อืมอันนี้ต้นยังขาวอยู่ เห็ดจ้าพี่น้องเห็ดเห็ดเห็ด อุ้ย ต้นกำลังเถาหรือเปล่าอันนี้เนาะจ้ะ เริ่มสีบ่ขาวแล้วเนาะจ้ะ อืม อุ้ยนี่เห็ดใหญ่เนาะจ้ะมาซ่าโพดเบิ่งมันเริ่ม ไปแล้วเนาะจ้ะเบิ่ง แต่ต้นบักใหญ่เลยเบิ่ง อืมขาวจนพูนเนาะจ้ะ ยังบ่เฒ่านำเนาะจ้ะแมงมันกินเจาะกินไปก่อน เบิ่งนี่มีอีกจ้ะนะจ้ะ อืมเห็นบ่พี่น้องเอ๋ย หมกป่าเนาะจ้ะ แมงกำลังเจาะเลย อืมต้นขาวๆ เบิ่งมันมาอยู่เป็นกระจุ่มกระจุ่ม อืม อุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งต้น ต้นใหญ่ๆต้นใหญ่เนาะจ้ะแมงกำลังเจาะเลยเนี่ย แม่
Daddy, what are you doing?
ต้นน้อยๆ
Daddy, this way.
ใส่ถุงเนาะจ้ะ ใส่ถุงไว้ เห็ดจ้าพี่น้องจ้าเห็ดเห็ด โอ้ยเริ่มเฒ่าแล้วนี่เริ่มเฒ่าแล้วเนาะจ้ะมาสาโพดเนาะจ้ะ เห็ดจ้ะเห็ดเห็ดเห็ดพี่น้องจ้าเห็ดเห็ดเห็ด อืมมาเก็บเห็ดนำกันเด้อ นี่แม่งกำลังเจาะเนาะจ้ะ นี่ เริ่มเฒ่าเริ่มเฒ่าเนาะจ้ะเริ่มเฒ่าแล้วตัวนี้ เห็ดจ้าพี่น้องจ้าเห็ด สัปดาห์ที่แล้วว่าได้มาเนาะจ้ะ ก็เลยสิเฒ่าก่อนเนาะจ้ะนี่โอ้ยเนาะบ่ได้ เก็บงามๆเลยเนี่ย สิเฒ่าก่อนเนาะจ้ะ โอ้ย เห็ดหมกป่าจ้าพี่น้องจ้าเห็ดหมกป่า อืม เริ่มเฒ่าแล้วเนาะจ้ะเฒ่าแล้วอันนี้เฒ่าแล้ว เห็ดจ้ะเห็ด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  ขาวขาวขาว จะได้เนาะจ้ะ เห็ดหมกจ้าเห็ดหมกป่าจ้าเบิ่ง มันหมกป่าอีหลีเนาะจ้ะโอ้ยมันเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วเนี่ย มาซาโพดเนาะจ้ะ ซาเกินไป อืมอันหนึ่งมึง เบิ่งอีกอันหนึ่ง หมกป่าหมกป่าสิเฒ่าบ่เนาะนี่ เอ อันนี้กำลังกินเลยเนาะจ้ะ ไป กำลังเฒ่ากำลังเฒ่าเลยมาสาโพดเนาะจ้ะ มาสาโพดมาสาโพดนี่อันเนี้ยหน่อยๆ เบิ่งงามงามงาม ใส่ถุง พี่น้องจ้าเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดจ้าเต็มเลย โอ้ย เห็ดหมกป่าจ้า นี่เห็ดหมกป่า ขาวจุนพุน เห็ดจ้าพี่น้องจ้าเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ดเด้อมาเด้อมาเด้อ เห็ดหมกป่าเนาะจ้าเบิ่ง เห็ดจ้าเห็ดอีกแล้วเริ่มเฒ่าแล้วมั้งเนี่ยอุ้ย งามงามใหญ่ๆเนาะจ้า งามงามงามจ้า เห็ดจ้าพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเห็ดเบิ่งไอ้หอยทากกำลังกินเนาะจ้ะอืม เก็บเก็บเก็บเห็ดเต็มเลยจ้าเห็ดเต็มเลย โอ้ยเห็ดเต็มเลยจ้า เก็บเห็ดนำกันจ้าเบิ่ง อืมเก็บเห็ดนำกันเด้อ เห็ดจ้าเห็ดจ้าพี่น้องจ้าเห็ดจ้า ขาวจุนพุนจินพิน อุ้ยพี่น้องเอ้ยเห็ดเห็ดเห็ด อืม อุ้ย มวนมวนจะมวนมวนเก็บเห็ดเนาะจ้ะ อันนี้เริ่มเฒ่าแล้วเนาะจ้ะเฒ่าแล้วเฒ่าแล้วเก็บไว้เนี่ยน่ะ เฒ่าบ่ พี่น้องเห็ดเห็ดจ้ะพี่น้องจ้าเห็ดจ้าเห็ดจ้าเห็ดเห็ดเห็ด อุ้ยเห็ดงามงามเห็ดงามงามจ้าเบิ่ง อืม